สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ประจำเดือนมีนาคม 2567 งานการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 38 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 397 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 578 คน รวมทั้งสิ้น 1,013 คน วันที่ 2 ถึง 3 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ประชุมคณะกรรมการคุมสอบภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และให้การต้อนรับคณะนิเทศจากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือณสนามสอบโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 14 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี นิเทศการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มสนใจการทำพริกแกง และนิเทศการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มสนใจการทำไม้กวาดดอกหญ้าณศูนย์เรียนรู้หมู่ที่ 6 ตำบลบ่อรัง วันที่ 23 ถึง 24 มีนาคม 2567 ครูกศน.ตำบลยางสาว ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มสนใจหลักสูตร การทำไม้กวาดดอกหญ้าจำนวน 10 ชั่วโมงณแหล่งเรียนรู้หมู่ที่ 12 ตำบลยางสาว วันที่ 29 มีนาคม 2567 ครูกศน.ตำบลดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการเกษตรธรรมชาติเพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชน ซึ่งประกอบไปด้วยตำบลวังใหญ่ ตำบลซับน้อย และตำบลซับสมบูรณ์ณศูนย์เรียนรู้ชุมชนหมู่ที่ 5 ตำบลซับสมบูรณ์ งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 21 มีนาคม 2567 นายพยนต์วงศ์คลังได้บริจาคหนังสือธรรมะให้กับห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี โดยมีนายพิรพัฒน์อภัยบรรณรักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรีรับมอบหนังสือบริจาค งานจิตอาสา งานกิจกรรมพิเศษ งานภาคีเครือข่าย งานอื่น งานกิจกรรมพิเศษ วันที่ 18 มีนาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการจัดโครงการนิทรรศการผลงานอาชีพ และกิจกรรมเปิดบ้านส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ในงานมีการประกวดร้องเพลง และการจัดแสดงสินค้ากลุ่มอาชีพณบริเวณหน้าห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี งานเครือข่าย วันที่ 4 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีมอบหมายให้นางสาวแสงจันทร์พันมูลครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการณห้องประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 4 มีนาคม 2567 ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมพิธีมอบใบปริญญาบัตรนักเรียนผู้สูงอายุตำบลทรัพย์สมบูรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมบูรณ์ วันที่ 5 มีนาคม 2567 นางสาวอภิชนา ด่านวิไลครูผู้ช่วยเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวิเชียรบุรีครั้งที่ 3 2567 ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 7 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีนำบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการยุนเรียนอำเภอวิเชียรบุรีร่วมงานวันสตรีสากลณศาลสมเด็จพระนเรศมหาราชมหาราชในเดือนมีนาคม 2567 ครูกศน.ตำบลทั้ง 14 แห่งเข้าร่วมประชุมสัญจรในพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบ วันที่ 21 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมประชุมโครงการฝึกอบรมทุนชุดรักษาความสงบเรียบร้อยประจำหมู่บ้านณห้องประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 20 มีนาคม 2567 บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี เป็นวิทยากร ฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพุขามการทำพัดลมมือถือ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลพุขาม งานอื่นๆ วันที่ 4 มีนาคม 2567 นางสาวสาวนิตกมลอินทร์ครูชำนาญการและนางสาวอภิชนาด่านวิไลครูผู้ช่วยเข้ารับการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 โดยมีนายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี นางสุกัญญากาโกน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงสามพัน และนางอำนวยกิจนัยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเทพ เป็นคณะกรรมการในการประเมินผลครั้งนี้ วันที่ 6 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี นางสาวสวนิตกมลอินทร์นางสาวอภิชนาไดวิไลครูผู้ช่วย และนายธีรพัฒน์อภัยบรรณารักษ์ เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมลานใส วันที่ 7-8 มีนาคม 2567 บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี จำนวน 8 คนเข้าร่วมอบรมโครงการดิจิทัล 2567 ครูคอ ณ ห้องประชุมพิสันปินมาศ วันที่ 11 มีนาคม 2567 บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ร่วมประชุมติดตามงานและชี้แนะ แนวทางในการแก้ปัญหาในการดำเนินงานณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ในเดือนมีนาคม 2567 ศูนย์การเรียนรู้ตำบลดำเนินกิจกรรมโครงการอบรมประชาชนหลักสูตร ความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้าน และการใช้งานดิจิทัล แพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีงบประมาณ 2567 วันที่ 22 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี และบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการนิเทศภายในสถานศึกษาณห้องประชุมพิสันปินมาศ วันที่ 25 มีนาคม 2567 บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ร่วมประชุมเพื่อพัฒนางานพัฒนาบุคลากร ให้มีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 28 ถึง 29 มีนาคม 2567 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีเข้ารับการอบรมหลักสูตร The Chief Exponential Officer ยกระดับผู้บริหารสถานศึกษายุคใหม่ สู่คุณภาพการจัดการศึกษาแห่งศตวรรษที่ 21 ณ ห้องประชุมโรงแรมเมฟลาเวอร์